อุ้ยอันนี้เตา เตาทำอาหาร อันนี้ที่ล้างจานนะครับ อันนี้รถเข็นของ โอ้โห ล้างมืออยู่ครับผม ล้างมืออยู่ โอ้ยล้างจานด้วย ล้างแก้วด้วย ทำอาหารเหรอ โอ้โห โอ้โห แม่ทำอาหารอยู่ อันนี้หั่นขนมปังอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห เชฟ เชฟ เชฟทำอาหาร เชฟทำอาหารอยู่ ครับเพื่อนๆ ดูครับ ตอนนี้ไปช้อปปิ้งมา โอ้เก็บใหญ่เลยครับ เก็บเข้าที่ นี่ โอ้นี่มันเตาเตาทำขนมเหรอครับ ทำขนมปังเหรอ โอเค <laughs> คืออะไรครับ โอ้ โอ้ ชื่นชื่นกดได้ปะ ชื่นชื่นสั่นกระดิ่งหน่อย สั่นกระดิ่งหน่อย รถไฟจะออกแล้วนี่ สั่นกระดิ่งหน่อย โอเค <laughs> แปรงฟันให้ดูหน่อยครับ แปรงฟันให้ดูหน่อย โอ้ล้างใหญ่เลยครับ คุณหมอ คุณหมอ
นาวินยิ้มให้แม่ก่อน
<laughs>
อ้าปากอ้าปาก
อาปากอาปาก
แปรงลิ้นด้วยแลบลิ้นมา
<laughs> โหชอบทำกับข้าวมากเลยอะครับ ฮะ เฮ้ย เบบี เบบี เบบี
เลี้ยงน้อง ถอยหลังไปก่อนดูแลน้องดีๆนะครับดูแลน้องดีๆนะพาน้องไปเที่ยวนะ
แม่หน่อย โอเค ยอดเลย โอ้ ขายผลไม้เหรอ โอ้ ช่าง ช่าง ช่างกิโล
มีอะโวคาโดด้วยนะ
กินไอศกรีมหน่อยครับ
เอารสส้มนะคะ
โอ้โห orange orange โอเค thank you งำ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 
ขอช็อกโกแลต
โอ้ มีหลายรสชาติเลย
เปิดทางนี้ค่ะ อันนี้ปิดก่อน
โอ้
เปิดทางนี้
โอเคครับ โอ้ไปได้ไหมไปได้ไหม จะทำให้มันเลื่อนไปนะดวิน ไปหาแล้ว เออ สร้างบ้านเหรอครับ สร้างบ้านเหรอดวิน มองพ่อหน่อย
ไม่พ่อ
<laughs> นี่เป็นพ่อเหรอ โอ้โห ขอดูในบ้านหน่อยครับ โอ้โห ในบ้านมี อุ้ยอุ้ยใครอื้อใครอื้อมีคนปวดอื้อเหรอ โอ้ย พ่อนั่งทำงานอยู่ เอออาบน้ำอยู่
อาบน้ำด้วยกัน daddy นั่งทำงานอยู่นะ daddy ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ
ซ่อมอะไร
อันนี้บ้านใครอะครับ ดวิน บ้านใครครับ
บ้านเดิม
อ๋อดวินเดินไปซ่อมอะไรอะขอดูหน่อย โอ้โหขึ้นบันไดมาแล้วมาซ่อมต้นไม้ โอเคโอ้ที่บ้านมีเรือด้วยนะครับนี่เรือเรือไหนไม่เห็นมีคนพายเลยอ่ะคนไปไหน พาคนไปพายด้วย อุ้ยใครอื้ออยู่อ่ะ โอ้ ไปไหน ร็อกเก็ตบินหน่อย
อันนี้ไปก่อนนะ
โอ้โห ขึ้นแล้ว ได้ไหมได้ไหม อ๋อต้องพับก่อนใช่จริงๆมันต้องเอาขึ้นบนนี้ก่อนแล้วก็พับขึ้นมาเปล่า เฮ้โอ้มีที่ยกด้วยเฮ้ยล่วงล่วง ยกนี้ก่อนยกลงโอเค ไปส่งได้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว เอ็นไปส่งแล้ว โอเค เฮ้ย roller roller car เฮ้ยอันนี้เครนยกอะไรอ่ะ โอ้ยดูดิดูดิมันจะขึ้นไหม มาแล้วเริ่มแล้วช้าๆนะช้าๆนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ ว ดวินเข้าไปอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆกิ้งแล้วโดนพ่อกิ้งแล้วครับเพื่อนๆโดนพ่อกิ้งแล้วครับติดอยู่ในนั้นแล้ว โดนพ่อกิ้งแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับอุโมงค์
อุโมงค์มันกิ้งได้ โอเค ยิง ยิง โอ้โห เย้ เย้
เย้
เฮ้ย อยู่ไหนอะพ่อไปไม่ได้ พ่อไปไม่ได้เอ้ยเอ้ย เอ้าไม่เดินมาแล้ว ไม่เดินบนนี้อ่ะ เดินมา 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 เดินมา
เดินมาเรื่อยๆ เอาแล้ว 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 จะถึงไหม จะถึงไหม
โอเค ลงดิ ลงดิ กระโดดลงได้ เฮ้ย ไปดูดิ เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ กับดักเรา โอ้โห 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 เอาเจอพี่ๆแล้ว เย้ย เย้ย ไปด้วย โอเค เย้ย โอเค มาเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนักปั่น มาเลย มาเลย
ไปเลยครับ ไปเลย อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ เลี้ยวต่อ เลี้ยวต่อ เลี้ยวอีก เลี้ยวอีก
เลี้ยวอีก เลี้ยวอีก
ว้า
เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรมา เฮ้ เฮ้เฮ้ไปแล้วไป
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้